Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะครับผม <laughs> ก็เมื่อเช้าก็ตีไปหนึ่งแพ็คแล้วนะก็ถึงเวลาแล้วสินะที่ผมจะต้องตีลีกนะผมเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์คือวันที่ดูเดือดที่สุดนะแต่ผมว่าลีกนี้ก็ไม่ได้ดูเดือดมากนะครับผมดังนั้นถ้าใครอยากจะอ่าเข้ามาตีแย่งชิงได้เลยนะครับตอนนี้ผมว่าน่าจะยังทันอยู่นะเพราะว่าแต้มก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ตัวผมก็ปล่อยเอื่อยๆเฉยๆผมไม่ค่อยสบายนะผมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้มีเวลาตีลีกสักเท่าไหร่เดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนก็แล้วกัน <laughs> ไม่ได้ว่าเงินน้อยเหลือเกินช่วงนี้เอาไปแลกของจนหมดนะครับผมก็ขอหน่อยจุ๊บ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 จุ๊ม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 โอ้โหไอเครื่องบ้านี่ก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับผมก็เลยยังไม่ได้กด <laughs> อันนี้นะผมเหลืออีกสี่สิบแปดนาทีนะผมอ่ะมาลุยกันเลยดีฝ่านะบอกข่าวก่อนดีฝ่านะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะอาลีกนะก็มาจ่อแล้วนะครับตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือดิแกโนโตซอรัสเจนสองนะครับผมนั่น <laughs> ก็เป็นลีกที่เพิ่งมาไม่นานนี้นะผมก็ตีปลดล็อกไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่ว่ายังไงก็สู้ตายอยู่แล้วไม่ยอม <laughs> ของฟรีอะไรก็ดีทั้งนั้นนะผมอ่าสำหรับการฟาร์มที่สุดยอดของเราเราก็จำเป็นนะเพราะว่าเขาก็มาด้วยแบงค์เขียวห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะครับเหมือนลีกนี้แหละอ่ะแต่ว่าพี่แบทผมยังไม่ได้นะครับมาลุยกันเลยดีฝ่าไหนๆก็ไหนๆนะผมผมอยู่แรงทองเดี๋ยวแรงทองอันดับที่สิบแปดนะผมอ่ะขอสรุปก่อน <laughs> อ่า Predator มีแต้มอยู่ห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผู้นำก็กำลังจะหนีผมไปแล้วนะมีหกร้อยแปดสิบนะผมมาลุยกันดีฝ่านะครับผมได้เวลาที่จะต้องลุยกันแบบจริงๆจังๆแล้วอ่าผมก็จะเอาเป็นอุ้ยแรงทองผมไม่เท่าไหร่นะครับเอาระดับไหนไปดีนี่แหละประมาณนี้ก็พอสู้ได้แล้วเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็อ่าต้องมีเนื้อป่ะเนื้อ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 ไม่มีเลยว่ะตรงนี้ <laughs> ไม่มีเนื้อเลยว่ะเออไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ไปก็ได้โอเคแค่นี้ก็น่าจะสวยโลนอยู่เหมือนกันอ่ะไปลุยกันดีฝ่านะครับผมมามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยแล้วกัน <laughs> ผมจะเอาสามธาตุนี้แหละไปถลุงให้หมดเลยดูซิว่าฝั่งนู้นจะเป็นเช่นไรนะผมมาโอ้โหช้าจะจัดเลยทีเดียวโอ้ยก็พอไหวอยู่เห็นไหมบอกแล้วเอาประมาณนี้ก็พอนะครับ <laughs> ถือว่าผมจัดเรียงมาโอเคอยู่เหมือนกันมาเลยมีพันเจ็ดฉันไม่กลัวอยู่แล้วแกไม่มีกินเนื้อยังไงก็ทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ <laughs> สิวโมโนดอนโอ้ยถ้าเลเวลมันเยอะกว่านี้ก็น่ากลัวนะครับผมไอคนนี้มีไฮบริดจะจัดเลยทีเดียวมามาเจอกันหน่อยดูซิมีสองจะกล้าโจมตีเราไหมไม่กล้านะผมเปลี่ยนตัวโดยฉับพลันโอเค <laughs> เปลี่ยนตัวอย่างนี้ก็ได้อะเซ่เอ่อป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้สองยังไงผมไม่ตายแน่ๆโอเค <laughs> มันก็ต้องป้องกันเหมือนกันกลัวตายนะครับมา มีสองสินะบักเกเลียนแกจะกล้าโจมตีฉันไหมอยากจะรู้เหมือนกัน โจมตีหนึ่งเหลือหนึ่งนะผมเอ้ยเสร็จฉันละบักเกเลียน <laughs> ฉันมีห้ายังไงล่ะเปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ยังไงล่ะโอเค แล้วก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีให้หมดแม็กไปเลยตายซะอย่าอยู่เลย ตั้มนี่นะเรียบร้อยมาเซ่โอ้โหชิบหายมันโจมตีเราแค่สองเองมันมีต้องสี่นะผมบ้าที่สุดเลยทีเดียว <laughs> แล้วผมจะสู้มันได้ไหมเนี่ยโอเค ตายแน่นอนโจมตีสองผมหงายท้องแน่ ดูซิมันจะทำยังไงสเตโกเซราทอปนะผมโอ้ยลีลาจะจัดเลยจะโจมตีก็โจมตีดิฉันอยากกลับบ้านแล้วเออไปเลยนะพันสองเรียบร้อยโอ้มันคงคำนวณจะจัดเลยนะแต่ผมไม่คำนวณใดๆทั้งนั้นโอเคอุ้ยป้องกันหนึ่ง กะว่ารอดแน่ๆป้องกันหนึ่งโอเคมันมีห้านะผม <laughs> ดูซิว่าแกจะทำยังไง ในเมื่อแกมีแต้มเยอะกว่าฉันฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน โอ้โหลังเลอ่ะ <laughs> มันลังเลมาก โอ้ยเปลี่ยนตัวนะผม มีสี่จะทำไงครับดูสิ เอาไม่โจมตีเจ้าจำสุดๆอ่าป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมดักหน่อยขอดักหน่อยอันแน่ป้องกันสาม <laughs> ทีนี้แกก็มีแต้มแค่ห้าเท่านั้นแกจะทำอะไรฉันได้อยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> ดูซิมันจะกล้าจิกผมไหม โจมตีห้าโดนดักนะผม เอ้ยไม่เป็นไรเลยอะ <laughs> โอเคไมโครไม่ตายนะผมเพราะมันลินมันยังไงอะ ใจไม่แน่พอนะครับผมก็เลยรอดนะผมมาพาราโซล่านะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายแล้วเหลือไว้เพื่อนสามนะผมจัดการมันพาราโซล่านี่นะ ให้มันรู้จักกันไปว่าสายกินพืชวันนี้ตึงสุดๆมาแล้วมันก็กินพืชเหมือนกันปะ <laughs> ชิบหายจะจัดเลยสิเดียว แต่มันจะกล้าโจมตีผมเหรอผมรู้สึกมันลังเลเหลือเกินในคนนี้ ดูสิผมว่ามันไม่กล้าโจมนะผมนานไม่กล้าโจมจริงๆด้วยใส่ให้เต็มแม็กนะผมไม่ต้องคิดอะไรมาก อันแน่สายป้องกันละตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ฉันเป็นสายโจมก็ได้นี่นะเรียบร้อยนะผม สองพันยี่สิบเก้า โอ้โหเจ้าแจ่มสุดๆนะไปด้วยพาราโซล่านะผมเจ้า <laughs> เอาแล้วโอ้โหได้สามสิบหกแต้มนี่แหละมันต้องประมาณนี้อ่ะซึม อุ้ยอีไกลห่างเลยเนี่ยเพิ่งอันดับสิบหกเอง <laughs> อ่าโอ้ยยังห่างกันร้อยหนึ่งเลยนะตุ๊ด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 ขอแบงค์เขียวหน่อยก็แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะไอ้ห้าสิบ งำ <laughs> ได้อาหารว่ามันคงว่าไดโนเสาร์แกยังไม่แข็งแกร่งพอเอาอาหารไปเลี้ยงก่อนก็แล้วกัน เออให้มันได้อย่างงี้สิ ผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้ เอ เอาไปนี่แหละเอาไปสองธาตุพอถ้าเกิดเราเจอกินเนื้อนี่เราเน่าเลยนะ <laughs> เรามีสิทธิ์เน่าได้แต่ไม่เป็นไรธาตุนี้แหละสมบูรณ์แบบแล้วเลย มามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับผมดูซิว่าจะแข็งแกร่งหรือไม่นะครับผมว่าแกร่งสุดๆเลยทีเดียวเฮ้ย <laughs> ว้ายไม่มีกินเนื้อนะผมแต่ว่าโอ้โหแข็งแกร่งจะจัดเลยทีเดียว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอ่าเพอร์ลาฟิกซิลนี่มันทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆหรอกอ่าดูดูดูตัวหน่อยดูตัวหน่อยไม่ป้องกันป้องกันทำไม <laughs> เพราะว่ามันเปลี่ยนตัวมาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับมา ฉันมีชินโนเลเวลสามสิบไม่เต็มเลยสักตัวเลยเลเวลผมสามสิบ สิบ ยี่สิบโจมตีสองโอ้โหใจมันได้จริงเอ้ยยังสบายบือ <laughs> จะให้แกโจมตีฉันอีกทีหนึ่ง ถ้าแกแน่จริงแล้วก็โจมตีมาได้เลย <laughs> มายังไงเราต้องล้มมันให้ได้ในตัวแรกเลยนะผมกะเอาไว้นะเพราะว่าน้ำก็ยังมีประโยชน์นะคุลาจังนะผมมันเปลี่ยนตัวแล้วว่ะโอเคนานก็ยังโจมตีเราได้แค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆ <laughs> ตาหน้ามันมีสามใช่ไหมเราจะป้องกันหนึ่งสองนะครับแล้วก็เก็บ stack เอาไว้โอเค <laughs> อย่าเตรียมตัวเตรียมใจตายแล้วใช่ไหมฉันจะบอกให้ แกคิดว่าแกจะล้มฉันได้ง่ายๆหรือไงโจมตีหนึ่งนะผม เอ้ยไม่สะเทือนเลือนลั่นใดๆทั้งนั้น โอเค ผมก็จะใช้สูตรไหนเดีย อืมต้องคิดดีๆนะ เฮ้ยเราใช้สูตรนี้แหละอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวยังไงมันทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆโอเคป้องกันสองไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีสี่ ก็ยังล้มเราไม่ได้ <laughs> โอเค โจมตีสี่เสร็จเราอย่างเงี้ย เอ้ยไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้นยังอยู่ได้สบายๆนะผมเปลี่ยนตัวสิอยู่ได้ยังไงล่ะเราโอเค แล้วก็ทำการล้มมันอยู่เนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหขนาดกุลาจังยังต้องโจมตีสี่เลยนะครับเก็บไว้เพื่อนสามสบายตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ ให้มันรู้จักกุลาจังของฉันซะมั่งชิบหายแล้วทีนี้แหละชิบหายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> มาดูซิมันจะทำอะไรเราได้ เปิดลาฟิกเซลมาเลย แกกล้าจะโจมตีฉันหรือไงโจมตีสี่เอาแล้วถือว่าเหยื่อล่อได้ผลนะ <laughs> โอเค stack มันก็ไม่เหลือแล้วนะผมโอ้โหเปอร์เซ็นต์ชนะเรามาแล้วว่ะเราต้องมีแล้วว่ะวันนี้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายแล้วเก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะผม เดี๋ยวเราจะให้อ่า สไตลาโคซอรัสรัตอีดิชั่นได้โชว์ step เทพนะครับผมมา <laughs> ไอตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเล็บยาวมาเลยทีเดียวชิบหายชินโนต้องตายแล้วนะผมแต่ว่า อาการนี้มันก็ต้องตายแล้วแหละ โอ้โหมันมีสี่ไม่กล้าโจมตีอะโจมตีสามนะผม เออเรียบร้อยลงไปนอนกองนะผม เออ <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกวิร่างนี้ยังไม่วิบวับว่ะมันต้องเลเวลสุดท้ายนะครับมันถึงจะวิบวับนะผมเออผมมีแค่ เรามีกี่ตัววะเรามีสองตัวตัวหนึ่งเลเวลยี่สิบตัวหนึ่งเลเวลสิบนะครับโชว์ได้เขาเดียวพิฆาตนี่นะ เออ เจ็ดพันเก้าอ่ะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมนี่ใครว่ากินพืชไม่แกร่งไม่จริงอ่ะ <laughs> โอ้โหได้สามสิบหกอีกแล้วอ่ะนี่ไงเราต้องเลือกตัวมาประมาณนี้นะผมเราถึงจะได้แต้มเยอะโอ้โหยังอยู่อันดับที่สิบสี่อยู่เลย <laughs> แล้วงี้กูจะได้ไหมแรงเพชรวันนี้ อ่าถ้าผมเสียงแปลกๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ค่อยสบายไงโอเค นี่ยังคัดจมูกน้ำมูกไหลอยู่งั้น <laughs> เออกูเป็นโควิดเปล่าวะเนี่ยมีอาการนะมีประเด็นมีประเด็นอ่าผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็อ่า ตัวไหนดีวะ <laughs> คิดจัดๆเลยตัวไหนดีวะเอ้ยไม่ได้เราต้องมีกินเนื้อสักตัวนึงโอเคแล้วมีนกด้วยเอาให้ครบสูตรเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ครบนะผมไปเลย มา <laughs> ผมเห็นเบต้านี่แหละผมเลยเลยต้องเอาลงมาเล่นก่อนนะผมมาถึงกินพืชฉันจะไม่แกร่งเท่าไหร่แต่ฉันมีเบต้าไปคุม <laughs> อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละโอ้ยฝั่งนู้นโคตรแกร่งเลยทีเดียว แล้วตัวสุดท้ายเป็นพืชด้วย <laughs> เลือดเยอะมากเลย สองพันเก้าร้อย นะผมตัวนี้มีง่อนแล้วอะตัวที่เราปราบตะกี้ไม่มีง่อนนะผมอ่าหกร้อยอ่าต้องป้องกันไหมไม่ต้อง ไม่จำเป็นใดๆทั้งสิ้น แกเล็บยาวฉันก็เล็บยาวแต่ฉันเลเวลแค่สามสิบเองโอ้โหน้อยจัดๆเลยทีเดียวมันสามสิบห้าว่ะเยอะกว่าเราห้าเวลแต่ว่าต่างกันจะจัดป้องกันหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือไปสองอันแน่ป้องกันสองนะครับตัวเราเหมือนกัน <laughs> เออให้มันได้อย่างเงี้ยมา เหวี่ยงเล็บเข้าไป อย่าให้มันกล้าเข้ามามันไม่กล้าทำอะไรเราหรอกเราเหวี่ยงเล็บไปเรื่อยๆ เฮ้ยตัวเรารู้สึกใหญ่กว่าหน่อยๆหรือว่าหรือว่าเท่าๆกันวะมีประเด็นมีประเด็นโอเค เอ้ยยังอยู่ได้สบายสบาย <laughs> สบายจัดๆอะทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆโอเคเรายอมตายก็ได้วะมา <laughs> ถึงฉันจะยอมตายเฮ้ยมันไม่ล้มเราได้ง่ายๆนะถ้ามันไม่โจมตีสามนะผมโจมตีหนึ่งนึกแล้วเราไม่ตายง่ายๆอ่ะอมตะสุดๆเออเราอุ้ยแต่มันเหลือ stack เยอะว่ะไม่ได้นะครับ stack มันเยอะเกินไปนะผมต้องป้องกันก่อนโอเค <laughs> แกมีห้าเท่านั้น แกคิดว่าแกจะล้มฉันได้ง่ายๆหรือไงไม่มีวันมาเลย <laughs> ถึงเล็บเราจะยาวเหมือนกันแต่ค่าประสบการณ์เราต่างกันเยอะเอ้ยไม่ได้ง่ายๆนะผมโอเค เล่นมันเล่นมันให้ stack มันหมด <laughs> เล่นมันอ้าวไม่เหลือ stack แล้วสิเสร็จโก <laughs> มาเลยจะเปลี่ยนตัวไหม ดูสิดูสิมันจะทำยังไงต่อไป ไม่โจมตีนะผมโอเค ไม่โจมตีก็ช่างมันนะผมมาเราก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ อันแน่มีหกสินะ <laughs> โจมตีไม่ได้เลยทีนี้มันคงจมกล้าโจมตีหกผมเขียนไว้เพราะว่าผมเตรียมมาตายอยู่แล้วไม่กลัวใดๆทั้งนั้น โจมตีหกโอเค ผมตายนะเออโดนจิกอ่าเรียบร้อย <laughs> มา เซตโกแล้วทีนี้ โจมตีสามก็น่าจะล้มได้ป่ะหนึ่งสองสามโอเคแล้วก็ผมต้องป้องกันนะ มีหกร้อยใช่ไหม มีหกร้อยป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามก็พอนะครับเหลือไว้สองนะผมมา <laughs> ตายซะได้นะให้มันรู้จักเบต้าซะมั่ง จะได้รู้ว่าฉันเป็นใครมา ชิบหายแล้ว <laughs> มีพันเจ็ดเนี่ยมันต้องโค่นเราได้แน่ๆไม่ได้หรอกเพราะเราป้องกันสามยังไงล่ะ <laughs> แต่เราตัวเล็กกว่าเยอะว่ะโจมตีสี่เอ้ยไม่เป็นไรโอเค <laughs> เปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ไงโอเค ก็นกมาเล่นก่อนนะผมยังไงนกก็มีเลือดเยอะนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามยังไม่พออีกโจมตีสี่นะผมอ่าเหลือไว้เพื่อนหนึ่งโอเคสบายเบอร์ตายนี่นะ ถามว่าผมเปลี่ยนตัวมาทำไมเปลี่ยนตัวมาเพื่อเล่น stack ของมันนะผมเพราะผมโจมตีสามก็โค่นมันได้แล้ว มา <laughs> ยังไงแกก็ต้องโจมตีชั้นสองอยู่ดี <laughs> แกโดนหลอกแล้วยังไงล่ะโจมตีสามด้วยนะเผื่อ stack ผม stack หนึ่งนั่นไง <laughs> แกจะตายเพราะ stack สามที่แกเสียไปนั่นแหละเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย ถึงตัวใหญ่ฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ก็ง่วมมัน <laughs> เป็นภาษาไม่ก็ง่วมมันโอเคเรียบร้อย <laughs> ชนะโดยเบต้าจิวของเรานะครับผมนี่โคตรแกร่ง โอ้โหได้สามสิบหกอีกแล้วได้สามสิบหกสามตาติด นี่มันฝีมือล้วนๆโอเค อีกทีเดียวเท่านั้น <laughs> แรงเพชรก็จะเป็นของฉันแล้วตุ๊ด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 เลยสามร้อยเจ็ดสิบห้ามานะผมแต่ก็ไม่เป็นไรอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วรับของรางวัลซะหน่อยเฮ้ย ใกล้แล้วว่ะ จะได้แล้วไหมเอ้ยจะจัดเลยทีเดียวเจ็ดพันยังไม่ได้นะครับต้องหมื่นหนึ่งเนี่ยอุ้ย รับของกันดิ โอ้ยได้ไดโนเสาร์ด้วยเจ้าจำสุดๆแลมโพนะผมโอ้โหได้อีกหกสิบห้าอ่าน่าจะเปิดให้มันไอ้นั่นฝั่งนี้ <laughs> ถ้าได้อ่าการ์ดเงินหรือว่าได้การ์ดทองเราก็โอ้โหไกลเลยเนี่ยฝ่าผมจะได้นะผมอ่าบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวอ่ะมา แต่ว่าแรงเพชรต้องมาแล้ววันนี้ ยังไงก็ไม่ได้เรายอมไม่ได้เด็ดขาดเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะผมแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ว่ะเราต้องมีบิดสักตัวนะ <laughs> เพราะว่าอ่าตามสูตรที่แท้จริงแล้วเราจะต้องเอาไฮบริดไปเป็นจ่าฝูงไงเอาไปแบบว่าอ่าคอยคุ้มกันคนอื่นนะครับแต่ผมไม่ใช่นะครับผมใช้การ์ด standard นี่แหละ <laughs> ชิบหายแล้ว ตัวสุดท้ายเป็นน้ำนะผมดังนั้นไม่กลัวไม่กลัว แค่นี้ล้มฉันไม่ได้หรอกฉันจะบอกให้ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผมแล้วก็ขอแอบดูค่าพลังฝั่งนู้นก่อนโอ้ยพันกับสองพันชิบหายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> เออมันนำทีมโดยอามูมาต้านะผมบอกแล้วว่าต้องใช้ไฮบริดนำทีมนะผมอ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ผมไม่อยู่แล้วนะครับอยู่ไม่ไหวแล้วไอ้ป้องกันหนึ่งก็ไม่บอกโอ้โหไม่ปรึกษากันเลยลูกนี้เราป้องกันสองก็อยู่นะผมมาข่มมันไว้พี่ยบ อย่าไปบอกมัน ว่าเราป้องกันไม่ป้องกันผมว่ามันโจมตีแน่ๆเลยโจมตีหนึ่งอ๋อผมยังอยู่โอเคเอ้ยพี่ยบทำดีมาก เรียกว่าหลอกล่อเขาได้แบบสุดๆถึงจะตัวเล็ก แต่อานุภาพกินอายความโหดมันออกไงมันเลยไม่กล้าโจมตีนะผมมา <laughs> แต่โจมตีงี่เง่าอะล้มฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้มาเลย ดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่ ไม่โจมตีนะผมดักดักดักอย่างนี้ต้องมีการดักกันเกิดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมต้องเจอสูตรห้าของเราอันแน่ป้องกันสองเสร็จโจร <laughs> แกก็มีแค่หกเท่านั้นแกโดนดักแล้วจะบอกให้มาเลย ใส่เข้ามาได้แล้ว ดูซิมันจะโจมตีเราไหม โจมตีหกโอเคผมไม่ตายนะผมนี่โคตรโหดพี่ยบ <laughs> รู้จักพี่ยบซะมั่งเปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ทำไมอ่ะโอเค แล้วก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบาย เอ่ออุ้ยค่าพลังโจมตีพันเลยนะเออป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะครับผมโอเค ตายซะอย่าอยู่เลย ตามเรียบร้อยไม่กลัวอะไรเลยอะกลัวตัวน้ำตัวสุดท้ายนะพลังโจมตีเป็นพันเลยทีเดียว มาลิมโน <laughs> นกอ้วนยังแกไม่สามารถจะทำอะไรฉันได้หรอก แกต้องไปฝึกที่ฟิตเนสมาใหม่แล้วละมั้งพันห้าเลยทีเดียวแต่ไม่ต้องกลัวเราป้องกันสุด max โอเค ทีนี้เราจะยอมตายแล้วเอาพี่ยบล้มมันดีไหม อืมมีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์มีประเด็นมีประเด็นเอาพี่ยบล้มมันดีกว่าโอเค ป้องกันหนึ่งนะผมอุ้ยมันมีหกเลยทีเดียว อุ้ยงี้มันโจมตีเราแค่ห้าเองชิบหายแล้วสวยจะจัดเลยทีเดียว ตายชัวร์โจมตีห้าเหลือหนึ่งเองโดนเลยผมเอือ ไม่เท่าไร เรามีแค่สองร้อยสามสิบสามเองสองพันเลยใช่นะ อย่างน้อยๆต้องโจมตีสุดแม็กเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเลยอะผมต้องโจมตียันหกเลยทีเดียวแต่เหลือไว้เพื่อนสองนะครับสบายเบิร์ดตายซะนี่นะ ดูถูกพี่ยบฉันใช่ไหมนี่เรียบร้อย <laughs> มา เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะลิมโน แกจะทำยังไงล่ะกับ stack ที่เหลือแค่สี่เท่านั้น เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือยัง โจมตีสาม สบายเลยครับผม เพราะตัวสุดท้ายนี่ชนะทางด้วยนะครับแล้วก็ damage ก็เยอะมากเลยนะผม ตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหไม่ได้ใช้ไม้ตายอ่ะโอ้โหขาดไปแต้มหนึ่งนะผม สบายบื้อเลยทีเดียวตายซะนี่นะ ให้มันรู้จักลาบาเลนสายสังหารนะมั่ง ชนะแล้วเฟ้ยบอกแล้วให้เอาไฮบริดมาด้วยเจ้าจำสุดๆโอ้โหได้สามสิบเจ็ดเลยอ่ะเจ้าจำสุดๆมาแล้วแรงทองแรงเพชรอ้าว <laughs> ยังไม่ได้แรงเพชรว่ะโอเค ไม่เป็นไรนะผมตุ๊ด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 อ่าได้การ์ด <laughs> แบงค์เขียวต้องมาว่ะโอเคได้สิบก็ยังดีนะผม แล้วก็ได้อนุสรณ์สถานเรียกว่าอนุสรณ์สถานปะสวนสวนย่อมสวนย่อม ที่มีอ่ารูปปั้นของอาพาโตซอรัสนะผมไม่ใช่รูปปั้นดิต้องเป็น อะไรอ่ะ ต้องเรียกว่าไม้ดัดไม้ดัดโอเค อ่าสูตรเดิมเลยนะผมใช้ได้ผลชะงัด <laughs> เลย คราวนี้ผมว่าผมแพ้แน่ๆแล้วก็ไม่ได้แรงเพชรว่ะมีอาการเนี่ยเพราะว่าฝั่งนู้นต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆแล้วดูดิค่าพลังโจมตีเรามีไม่ถึงสี่ร้อยเลย <laughs> โอ้ดูดิ สองพันห้าร้อยเลยตัวแรก ว่าที่สุดมีพีเอสด้วยว่ะพีเอสมอนโตนะผม โอ้โห ดูดิพลังโจมตีพันหนึ่งเลยอ่ะพี่เอสมอนโต สี่ร้อยเลยนะห้าร้อยเลยนะ นี่หนาวเลยหนาวจิตใจเลยทีเดียวโอเค แต่เราไม่กลัวหรอกเรามีเดสโนทัสนะผม <laughs> ไม่รู้พี่เดสโนทัสนี่จะไหวหรือเปล่า อาการอย่างนี้ไม่น่าไหวนะผมมา ผมว่ามันโจมตีเราก่อนแน่ๆเลยมันต้องชิงโจมตีแน่ๆโจมไหมเปลี่ยนตัวว่ะวุลี่เราโดนพันหนึ่งเลยนะถ้ามันโจมตี โจมตีว่ะโอเคโดนพันหนึ่งเลยเอ้ยไม่ตายไม่ตายยังอยู่ได้สบายสบาย <laughs> แล้วก็หนึ่งสองนะผมนี่ เล็งไว้แล้วกะไว้แล้วว่ามันต้องเป็นประมาณนี้มาเลยพีเอส <laughs> มีพันแปดเลยนะพีเอสโหดจะจัดเลยทีเดียว ชิบหายแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าอยู่อีกผมตายแน่นอน แล้วซ้ำแล้วเราก็เปลี่ยนพี่เดสโนทัสมานะผม แล้วก็ เก็บ stack ไว้หมดเลย <laughs> มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรโอเคมันมีสี่นะผมดูซิมันจะกล้าล้มเราไหม ผมว่ามันเปลี่ยนตัวว่ะเอาพี่เอสหลบไปแน่ๆเลย หรือมันจะเอาพี่เออเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยเอาพี่เอสหลบไปนะผม มีสามนะผมโจมไหม โจมตีสองอ่าผมเออเรียบร้อยลงไปนอนเลยโอ้โห มันยังเหลืออยู่ว่ะชิบหายจะจัดเลยทีเดียวนะ มันยังเหลือหนึ่งนะครับผมอ่ามันยังเหลือหนึ่ง ทำยังไงดีวะต้องโจมตีเลยวะเนี่ย เอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสามยังไม่ล้มไม่ได้เลยโจมตีสี่ก็ยังล้มไม่ได้นะครับ ห้าหกนะผมแล้วก็ ป้องกันหนึ่งอยู่ไหมป้องกันหนึ่งผมว่าไม่อยู่นะผมมาโอเคตายซะอย่าอยู่เลยงับก็ให้ มันเก็บ stack ไว้เพื่อนตัวหลังด้วยว่ะบ้าบอที่สุดมีห้าร้อยห้าสิบนะผม ชิบหายจริง <laughs> แต่เราป้องกันสองก็ไม่อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เสีย stack ไป stack หนึ่งโอเค มาใส่เข้ามาได้เลย โอ้โหมันคำนวณใหญ่เลยอ่ะงี้มันโจมตีเราสามแล้วก็ตายแล้ว <laughs> เออเรียบร้อยโอ้โห stack มันเหลือเพียบเลยทีนี้มันป้องกันสองแน่ๆนะผมดังนั้น เออผมไม่น่าสู้ได้แล้วนะผมทำอย่างนี้อ่ะ เอ้ยมันไม่ป้องกันเลยอ่ะชิบหายจะจานเลยทีเดียว <laughs> ตายแน่ๆนะผมไม่รอดแล้วนะผมผมผมต่อให้ผมป้องกันหมดเลยก็มีห้านะครับมันมีหกนะครับอ่า เน่าในเลยทีเดียว <laughs> ไอ้โจมตีดิรออะไรเราเออตายนะครับโดนพี่เอสมงเออไปเลยอะไดโนซูคัส ค่าพลังมันต่างกันจัดเกินไปสู้ไม่ได้นะผม อ่าแล้วแรงเพชรของฉันล่ะบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวไม่ได้ครับไม่ยอมแพ้นะผมผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ฉันเอาไปแค่สองธาตุนี่แหละดูซิว่าฉันจะชนะไหมลุย อ่าผมอาจจะไม่เจอธาตุน้ำนะครับถ้าซวยจริงๆก็เจอธาตุน้ำก็ถือว่าซวยจัดๆ <laughs> เพราะตะกี้อ่าเล่นมาหลายตายังไม่เจอธาตุน้ำนะผม แต่ว่ากูว่าธาตุธาตุเนี้ยเจอแน่เอาแล้วไม่เจอธาตุน้ำด้วย <laughs> ว้า <laughs> ทีนี้แหละ แกมีพืชสองตัวมาเลยผมป้องกันหนึ่งไว้ก่อนทีนี้แหละแรงเพชรจะไปไหนเสีย <laughs> ป้องกันไว้โซโนล่า มันทะลวงปากกาเหล็กของเรามาไม่ได้หรอกจะบอกให้ เอาแล้วโจมตีก่อนนะครับแต่ไม่ได้เปรียบนะผม เมื่อมันโจมตีเราก็รู้ stack มันแล้วเก็บ stack ได้สบายๆนะผมเสร็จแล้ว <laughs> แกจะทำยังไงล่ะสไปโนแรปเตอร์ โจมตีเข้ามา ผมว่ามันโจมตีหนึ่งว่ะแล้วเหลือไว้หนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วนะผมเนอะไม่โจมตีว่ะโอเคได้ stack แล้วครบแล้วนะผม <laughs> มีห้าเลยทีนี้มันโค่นเราแน่ เฮ้ยแต่มันโจมตีสี่มันโค่นเราได้แล้วนะเหลือหนึ่งว่ะโอ้พวกนี้มีสูตรเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งว่ะเราแย่เลยนะเนี่ย เอ้ยโจมตีสี่ผมตายเออลงไปนอนกองเลยทีเดียว มา จะวัดใจกันด้วย stack หนึ่งก็ได้ มาลุยกันโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะผมเผื่อไปเลยแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ผมมั่นใจตัวหลังสุดๆนี่นะ โตโร่เท่านั้นที่จะพิฆาตทุกคนมาเลย บาจาดาซอรัสจริงๆมันชื่อบาจาฮาไปเออไอตัวฮา <laughs> ตัวตลกใช่ไหมตัวนี้มามีห้าร้อยสิบเก้าเลยนะพลังโจมตีเยอะมากเลยนะผม โจมตีห้าเสร็จเราดิทีนี้มันหมด stack นะผมนี่ ไปเลยคาโนแรปเตอร์ผมแต่ว่ามันก็โดนเราล่อหลอกนะครับผม ยุทธศาสตร์จิตใจมีผลส่วนมีผลเป็นส่วนมากโจมตีหนึ่งโจมตีสองสบาย เอ่อตัวนี้ผมรับ damage ได้ทีหนึ่งนะผมอ่าหนึ่งสองสามนะผมเหลือไว้สองไว้โค่นมัน <laughs> สบายมากตายซะนี่นะเรียบร้อย มาเลย โอ้โหรับได้ทีหนึ่งจริงๆด้วยมาเลยแองกิโลดูคัส มี สองพันหนึ่ง นะผมแต่ว่าเราก็โจมตีถึง สองพันหนึ่ง นะผมมาเลยโจมตีสี่ <laughs> ไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้นเพราะนี่คือโตโร่ยังไงล่ะตายซะเถอะอย่าอยู่เลยแองกิโลดูคัส กัดตรงคอมันเลยคอมันเล็กนี่นี่นะกัดก็ให้กระชากวิญญาณเป็นหมื่นนะผม เรียบร้อยแหลงเพชรจะไปไหนเสีย <laughs> โอเคได้สามโอ้ได้สามสิบเจ็ดแต้มเลยทีเดียว แหลงเพชรต้องมาแล้วว่าโอ้โห อันดับที่เก้าสิบสามเลยเหรอ <laughs> เรียวก็ไปจัดๆเลยนะครับผม มาแล้วโดมิเนเตอร์ของฉันโอเค ตุ๊ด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 ได้เงินว่ะ <laughs> เออโอเคอ่ะ ก็พอแค่นี้ดีฝ่านะเพราะผมก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าไม่สบายนะผมก็เสียงจะไม่มีแล้วเนี่ย <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ขึ้นแรงเพชรได้สำเร็จแล้วนะครับผม ก็อ่าถ้าชอบกันยังไงก็แชร์ไลค์ต้องมานะครับผมอ่ะเมื่อกี้ผมลืมกดตรงนี้ไปออกไปก่อน <laughs> ก็อ่าอย่าลืมเลย subscribe กันด้วยนะครับอยู่ข้างล่างนะพร้อมกระดิ่งนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับอ่าตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับไม่มีแรงพลังแล้วหมด <laughs> หมดจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ไดโนเสาร์ผมหมดนะผมตัวผมเองเนี่ยหมดพลังแล้วนะครับผมอ่ะไปก่อนนะครับผม see you again ทุกคนนะครับแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ